ยานี้กินก่อนอาหาร หรือว่ายานี้กินหลังอาหารก็เรียนกันไปแล้วนะคะ แต่ก็จะมียาบางตัวที่อาจจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร เราจึงอยากจะบอกกับคนไข้ว่าให้ทานหลังอาหารทันที คำว่าทันที ที่จะนำมาใช้ในวันนี้ก็คือคำว่าลี่จีนะคะลี่จีแปลว่าทันที นำไปใส่ตรงกลางประโยคนะคะ ได้ว่าฟานโฮลี่จีฝูยง ทานหลังอาหารทันที แล้วถ้าทานก่อนอาหารเพื่อนๆก็จะเริ่มนึกถึงก่อนอาหาร 30 นาทีใช่ไหมคะ จะเอา 30 นาทีเนี่ยไปแทรกไว้ตรงไหน 30 นาทีภาษาจีนพูดว่าซานสือเฟินจง ซานสือก็คือ 30 เฟินจงก็คือนาที นำไปแทรกไว้ตรงกลางเช่นเดียวกันค่ะ พูดได้ว่า ฟ่านเฉียน ซานสือเฟินจง ฝูยง โดยที่ ฟ่านเฉียนฝูยงก็คือก่อนอาหารนะคะ เมื่อนำมารวมกันจึงได้ว่าก่อนอาหาร ทานก่อนอาหาร 30 นาที กรณีที่เราอยากจะนำไปประยุกต์ใช้ก็ใช้แพทเทิร์นเดียวกันค่ะ อย่างเช่น ทานก่อนอาหาร 60 นาทีก็จะพูดได้ว่า ฟ่านเฉียนเลี่ยวสือฝูยง ไม่ใช่แล้ว <laughs> ผิดอะไร ลืมใส่คำว่าเฟินจงใช่ไหมคะ จะพูดได้ว่า อย่าลืมนะ เดี๋ยวคนไข้จะงง <laughs> จะพูดได้ว่าฟ่านเฉียนลิ่วสือเฟินจงฝูยง ทานก่อนอาหาร 60 นาทีค่ะ วันนี้หมูแดงมาสั้นๆนะคะ อยากฝากให้เพื่อนๆเอาไปใช้กันได้ง่ายๆ วันนี้เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ